ได้เชิญ คุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทย แล้วก็เชิญท่าน โค้ชเฮงนะครับ มาพูดคุย ถึง เรื่อง การวางแผนงานหรือการ เตรียมการที่ ทีมชาติไทยจะไปแข่งที่ประเทศอิหร่านนะครับ จะพูดคุยกันว่าจะวางแผนการฝึกซ้อมยังไงดี ช่วยกันคิดนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำงาน และที่สำคัญคือในวันที่ทีมชาติไทยจะเดินทางไปแข่งที่อิหร่านนั้น ทาง โค้ชเกียรติศักดิ์ได้เตรียมการยังไง และทางสมาคมจะเข้ามาดูแลตรงนี้อย่างไรเพื่อให้ ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สมบูรณ์ เพื่อที่จะให้ทั้งนักเตะทั้งผู้ฝึกสอนเนี่ยจะได้ใช้เวลา ไปในการ ทำหน้าที่นะครับ ได้อย่างสมบูรณ์ โดยที่ไม่ต้องมา พะวงหรือมาห่วงว่าซ้อมแล้วจะมีอาหารอะไรกินบ้าง หรือเดินทางยังไง หรือไปแล้วจะมีสนามฝึกซ้อมอย่างไรหรือไม่ ต่อไปนี้นะครับ ทุกอย่างต้องเป็นระบบ เป็นระบบ คือจะต้องแบ่งหน้าที่กันทำ ใครมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรตรงไหน นี่คือสาเหตุที่ผมตั้งกองทุน ฟุตบอลไทยไปบอลโลกขึ้นมานะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย การกีฬาเองหรือทางสมาคมเองก็ไม่ได้ทราบ หลังจากที่ได้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับโก้ โก้ก็บอกว่ามันมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องนะครับ โก้บอกว่าเงิน เงินรางวัลหรือโบนัสที่ตั้งกันเนี่ยไม่ใช่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ นักเตะมีกำลังใจในการ ทำหน้าที่ แต่ขวัญและกำลังใจที่เกิดจาก ผู้บริหาร สมาคมหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยลงไปดูแลสารทุกข์สุขดิบ และความลำบากยากเย็นของนักเตะ นั่นสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้หรือได้รับทราบเหตุผลจาก โค้ชหรือผู้ควบคุมทีมแล้วว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน เราต้องใส่ตรงนั้นให้เต็มนะครับ ซิโก้บอกว่านักเตะทีมชาติไทยทุกคนไม่ได้ตั้งใจเตะหรือทุ่มเทเตะเพื่อล่าเงินรางวัล ทุกคนตั้งใจเตะเพื่อคนไทย เพื่อชาติไทยและก็เพื่อในหลวง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ สมาคม จะทำหน้าที่เข้าไปดูแลตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ทีมชาติไทยจะขึ้นเครื่องบิน ขึ้นยังไงไปถึงแล้วเป็นอย่างไร มีคนมารับ มีคนมาต้อนรับ มีรถหรือเปล่า ไม่ใช่ตกอยู่ที่ตกค้างอยู่ที่สนามบิน สามสี่ ชั่วโมง ไม่มีคนมาดูแล หรือเมื่อไปถึงแล้วเข้าที่พักที่พักเป็นยังไง มีที่ฝึกซ้อมไหม อาหารการกินเป็นอย่างไรนะครับอาหารพื้นเมืองอาหาร พิเศษซึ่งเป็นอาหารไทยจะต้องทำยังไงทุกอย่างจะ ต้องอยู่ภายใต้การบริหารจัดการที่เป็นระบบ จะไม่มีการปล่อยปละละเลยโค้ชผู้ฝึกสอนต้องทำหน้าที่โค้ชและผู้ฝึกสอนอย่างสมบูรณ์แบบ ทุ่มเทกับสิ่งนั้นนะครับ นักเตะ ก็มีหน้าที่ฝึกซ้อมและเตรียมตัวการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ต้องมาพะวักพะวงว่า ไอ้โน่นใครจะทำไอ้นี่ใครจะทำทุกอย่างต้องสมบูรณ์นะครับจะต้องมีผู้หน้าที่มีผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบไปดำเนินการ นะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะพูดคุยกันในวันนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผมมีการบ้านมอบให้ทั้งโค้ชเกียรติศักดิ์แล้วก็โค้ชเฮง ว่า ให้แต่ละท่าน ทำแผน ทำแผน ในสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบนะครับ สิ่งแรกคือ โค้ชเฮงจะต้องทำแผน Action Plan ว่าไอ้ Academy ที่โค้ชเฮงรับผิดชอบจะเป็นผู้ฝึกสอน หรือควบคุมกำกับดูแลด้านเทคนิค จะทำอะไรบ้าง จะต้องออกแผนมาเพราะว่าผมได้ มอบนโยบายสิ่งนี้ไปแล้วก็เห็นเป็นเรื่องเร่งด่วนสำคัญ ส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ผมต้องการให้โค้ชเฮงและซิโก้เนี่ยร่วมกันเขียนโรดแมพ สิบปีล่วงหน้านะครับสิบปีล่วงหน้าเพื่อที่จะ วางแผน ถึงอนาคตทีมชาติไทยในอีกสิบปีข้างหน้าว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าการวางแผนสิบปีเนี่ยมันหมายถึง วางแผนว่าจะทำอะไรกันบ้างและเงินที่จะใช้ในการ ทำให้เป็นไปตามโรดแมพเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่ สมาคมเอง ทีมงานผมจะได้เตรียมตัวไปจัดหาหรือไปหาเงินจำนวนนั้น มาเตรียมการนะครับ ซึ่ง จากการได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มี จิตใจชอบฟุตบอลหรือต้องการสนับสนุนวงการฟุตบอล ทุกคนบอกว่าถ้ามีโรดแมพหรือแผนชัดเจน ยินดีที่จะ สนับสนุนทางด้านการเงิน ทางด้านเทคนิคหรือทุกๆด้านที่สามารถจะทำได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เนี่ย คือสิ่งที่เราเริ่มเดินก้าวแรก เพื่อที่จะไปสู่ จุดหมายปลายทาง อีกสิบปี ข้างหน้า นะครับผมจะไม่พูดแค่สามปีห้าปีผมพูดสิบปีข้างหน้านะครับ ถึงแม้จะ วันนั้นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นใครก็ต้องมารับช่วงต่อไป นะครับคือสิ่งที่ที่ที่จะคุยกันในวันนี้ ครับ